เฮ้ยทุกคน ผมเพิ่งเห็นน่ะ เฮ้ย Brookhaven อัปเดตแล้ว รถแบบ ทำไมรถยังสวยอะทุกคน แล้วคลิปครั้งนี้นะครับ คือคลิปกฎในการออกจากโรงเรียนหลังหกโมงครึ่งนะครับ อย่าลืมไปดูกันด้วยนะ ใครจะไปดูอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กับช่องกัน Channel ด้วย โอเค ถ้าพร้อมแล้วไปลุกกันเลย เวลา สิบแปดนาฬิกาที่โรงเรียนย่านชนบทแห่งหนึ่ง เฮ้ย พวกเรามาอยู่ที่ไหนเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะ โรงเรียน เราจำได้ว่าเรางีบคาบสุดท้ายตอนที่อาจารย์สอนอยู่นี่ แล้วทำไมไม่มีใครมาปลุกเราวะ เฮ้ย ก็ช่างมันเถอะ เราต้องรีบกลับบ้านแล้ว เออ รีบกลับบ้านก่อน โอ๊ย กระดาษอะไรเนี่ย ตกใส่หัวอีกแล้ว ฮะ อะไรเนี่ย กฎในการออกจากโรงเรียนหลัง สิบแปดนาฬิกา และที่โรงเรียนผมเนี่ย มันก็มีกฎอยู่นะว่า อย่าออกจากโรงเรียนหลัง สิบแปดนาฬิกา เราไปแหกกฎแล้วเหรอเนี่ย เออ เราไม่ได้แหกกฎเลย จะรออะไรอย่ารีบกลับบ้านก่อนดีกว่า แต่กระดาษนี้ก็น่าสนใจนะ อ่านก่อนแล้วกัน กฎข้อที่หนึ่ง ถ้าคุณอยู่ในโรงเรียนนี้เกินหลัง สิบแปดนาฬิกาแล้วเราจะบอกว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ดีเลย คุณเนี่ยไม่ควรจะหลับคาบสุดท้าย เพราะคุณอาจจะโดนตัวอะไรเนี่ยทำให้คุณนั้นเนี่ยหลับต่อเรื่อยๆ คุณเนี่ยจะไม่มีวันตื่นถึงจะคุณจะมีใครมาปลุกคุณก็เหอะ คุณยังไงคุณก็ไม่ตื่นนะ เพราะคุณกำลังตกอยู่ในภวังค์ แต่ขอให้คุณออกจากโรงเรียนนี้ให้ได้ละกัน จงปฏิบัติกฎในกระดาษนี้ คุณถึงจะออกจากโรงเรียนแห่งนี้ได้ กฎข้อที่สอง คุณอาจจะได้ยินเสียงใครเดินเนี่ยเข้ามาในห้องเรียน ขอให้คุณเนี่ยแอบใต้โต๊ะของอาจารย์ จะมีคนน่ะเดินเข้ามา ซึ่งมันน่ากลัวมากๆ หน้าตาเขาเนี่ยน่ากลัวมากๆ ขอให้คุณเนี่ยแอบใต้โต๊ะของอาจารย์ แล้ว แล้วคนนั้นน่ะเขาจะหายไปเอง ถ้าเขานั้นเข้ามาแล้วเขาไม่เจอคุณ เขาจะหายไปเอง อย่าให้เขาเจอตัวคุณโดยขาดมันไม่ดี ถ้าคุณไม่อยากตกเป็นเหยื่อของเขา กฎข้อที่สอง เฮ้ย กฎข้อที่สาม ห้องอังกฤษ เราจะบอกว่าห้องอังกฤษเนี่ยจะมีคำภาษาอังกฤษอะไรก็ไม่รู้เขียนอยู่ ขอให้คุณไปแก้มัน กลายเป็น ขอให้ครูแก้เป็น ส school timer คุณเนี่ยจะออกไปได้เลย หรือ school time นั่นเอง ถ้าคุณแก้เสร็จแล้วเนี่ย คุณอาจจะเห็นใครเดินผ่านไป ไม่ต้องไปสนใจหรอกนะ ไปดูกฎต่อไปได้เลย แต่ขอให้คุณเข้ามาในยิมก่อน กฎข้อที่สี่ ในยิมมันจะมีสระว่ายน้ำอยู่ ขอให้คุณมาปีน และขอให้คุณกระโดดลงไป ถ้าคุณกระโดดลงไปเนี่ย คุณนั้นเนี่ยจะต้องว่ายน้ำนะ เราจะบอกว่าคุณต้องว่ายน้ำเป็นด้วยไม่งั้นคุณอาจจะจมน้ำตายก็ได้ ขอให้คุณเนี่ยกระโดดไปอยู่ตรงลูกตรงกลาง ถ้าคุณว่ายเสร็จคุณขึ้นมาได้ ตอนคุณว่ายน้ำเนี่ยอาจจะมีใครอยู่ด้านหลังคุณอย่าไปสนใจมัน ถ้าคุณว่ายน้ำเสร็จเนี่ยคุณถึงจะออกไปได้ กฎข้อที่ห้าโรงละคร โรงละครเนี่ยคุณนั้นเนี่ยจะเห็นว่าที่นั่งเขาเนี่ย มันแบบ คือที่นั่งเนี่ยมันมีเต็มเลย ขอให้คุณเนี่ยนั่งที่นั่งอันแรกหันจากมุมขวาก็คือตรงนี้นั่นเอง ขอให้คุณเนี่ยนั่งไปทั้งหมดห้านาที ถ้ามีคนเดินมาเนี่ย ขอให้คุณเนี่ยหยิบโค้กให้เขา มันจะอยู่ในกระเป๋าของคุณ คุณ คุณอาจจะไม่รู้ว่ามันมาจากไหน ขอให้คุณหยิบโค้กให้เขาแล้วเขาจะเดินไปเอง และถ้าเขาเดินไปคุณออกมาได้เลย กฎข้อที่หก ห้องเก็บของ หรือห้องภารโรง ถ้าคุณเข้ามาแล้วเนี่ยคุณจะเห็นไฟดับ และก็เขียนว่า clean toilet ก็คือ clean ห้องน้ำ ขอให้คุณเนี่ยปีนขึ้นไปบนชั้นสอง และคุณจะได้ยินเสียงอะไรมา ก็ไม่รู้ เป็นเสียงกริ่ง คุณไม่ต้องสนใจอะไรมา และคุณก็ได้ยินเสียงคนเรียกอย่าออกไป คุณต้องอยู่ในห้องนี้ เพราะว่าอาจจะมีคนมาเรียกแต่เขาไม่ใช่คน คุณเนี่ยจะต้องอยู่ห้องนี้จนกว่าจะมีเสียงระฆังสองครั้งถึงคุณจะออกไปได้ กฎข้อที่เจ็ด ห้องอาจารย์ ห้องอาจารย์เนี่ย คุณนั้นเนี่ยจะเห็นอยู่ว่ามันมีคอมตัวหนึ่งอยู่ ขอให้คุณเนี่ยไปแฮ็กคอมของอาจารย์ คุณอาจจะเห็นแอปหนึ่งที่มันเขียนว่า Roblox ขอให้คุณเข้าไป และคุณนั้นจะต้องเดารหัสของอาจารย์ให้ถูกต้อง รหัสนั้นเนี่ยจะเขียนอยู่ว่าหนึ่ง หนึ่งถึงสิบ ขอให้คุณเดาให้ออกแล้วก็มาเรียง หนึ่งถึงเก้านั่นเอง ขอให้คุณเรียงทั้งหมดสองตัว ถ้าคุณเรียงถูก มันจะเปิดเอง แต่ขอให้คุณเรียงให้ถูกประมาณห้านาที ไม่ ไม่เช่นนั้นคุณจะออกที่นี้ไม่ได้ กฎข้อที่แปด โรงอาหาร โรงอาหารเนี่ยเป็นจุดที่คุณนั้นเนี่ยควรจะมาของไป เพราะโรงอาหารนั้นเนี่ยเป็นจุดอะที่คุณจะต้องมาแก้ไข คุณจะต้องเข้าไปในนั้นแล้วก็ขายของ อาจจะมีคนมาซื้อของไม่กี่คนแหละ แต่คุณต้องขายของประมาณครึ่งชั่วโมง ถ้าครบครึ่งชั่วโมงจะมีเสียงระฆังสามครั้งถึงคุณจะออกไปได้ ปลออย่าหันกลับมาเด็ดขาด กฎข้อที่เก้า ห้องน้ำ ถ้าคุณต้องการจะเข้าห้องน้ำเนี่ย เราขอแนะนำให้คุณเข้า และคุณเนี่ยห้ามใช้ห้องน้ำเกินสามนาทีเด็ดขาด ถ้าคุณใช้ห้องน้ำเกินสามนาทีมันไม่ดี เก้าจุดหนึ่ง ในกรณีที่คุณใช้เนี่ยห้องน้ำเกินสามนาที กฎเรื่องนี้ได้จบลงแล้ว เพราะว่าคุณนั้นได้ game over เรียบร้อยแล้ว แล้วคุณไม่มีทางออกจากโรงเรียนนี้ได้อีก กฎข้อที่สิบ สนามบาส เราจะบอกว่าสนามบาสเนี่ยอาจจะไม่เคยเล่นอยู่นะ หรือสนามบอล ขอให้คุณเนี่ยเดินจากเส้นสีขาวห้ามออกตรงเส้นสีเขียวเด็ดขาด ขอให้คุณเดินตรงไปเรื่อยๆ คุณจะเห็นกำแพง ขอให้คุณเลาะประมาณนี้ อย่าโดนสีเขียวเด็ดขาด คุณอาจจะเห็นโก ขอให้คุณนั้นเนี่ยปีนขึ้นไปบนโก หรือปีนขึ้นไปบนกำแพงก็ได้ และขอให้คุณเดินต่อไปเรื่อยๆ ขอให้คุณเดินตามเส้นสีขาว แต่ในกรณีที่มันไม่ติด ขอให้คุณเนี่ยกระโดดตรงนี้ให้ได้ อย่าล่วง ถ้าคุณล่วงแบบนี้ คุณไม่รอดแน่ เพราะว่ามันมีผีเนี่ย อาจจะดึงขาคุณไป เราก็ไม่รู้นะว่ามันมาได้ไง เป็นสิ่งที่มันแปลกๆมาก ถ้าคุณโดนวนเนี่ย ถ้าคุณเดินวนมาตรงนี้แล้ว ขอให้คุณเดินออกไปทางนี้ คุณอาจจะเห็นอะไรก็ไม่รู้ อย่าไปสนใจมัน ขอให้คุณเนี่ยเลาะข้างโรงเรียนไป และซึ่งคุณจะออกจากที่นี่ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกนะ คุณจะต้องไปเก็บของก่อน ถ้าคุณไม่เก็บของ ผีนั้นอาจจะตามกลับไปก็ได้ เอากระเป๋ากลับไปคืนยังไงล่ะ กฎข้อที่สิบเอ็ด ล็อกเกอร์ ขอให้คุณมาเปิดแล้วก็หยิบของออกไปให้หมด และคุณถึงจะออกไปได้ เราหวังว่าคุณจะออกจากโรงเรียนหลัง สิบแปดนาฬิกาได้นะ และที่นี่ไม่มียาม ขอให้คุณเนี่ยออกไปให้เร็ว เพราะยามเนี่ยวันนี้เขาไม่มา คืนนี้ไม่มา เพราะคืนนี้เป็นจันทร์ เต็มดวงนะ พระจันทร์เต็มดวง เราก็ไม่รู้เหมือนกันทำไมยามไม่มา แต่ถ้าคุณออกมาได้แล้ว ขอให้คุณรีบออกไปและอย่าหันหลังกลับมามองโดยเด็ดขาด ขอเพิ่มเติมไฟของโรงเรียนเนี่ยจะดับทีละดวงทีละดวงเรื่อยๆ ถ้าคุณอยู่ที่นี่นานเกินไปเนี่ยไฟจะดับเรื่อยๆ แล้วขอแนะนำนะ คุณอย่าอยู่ที่นี่อ่ะเกินตีสองโดยเด็ดขาด เพราะไฟมันจะดับ ทั้งหมดในโรงเรียน และคุณนั้นก็จะมองไม่ได้เลย และคุณนั้นเนี่ยก็จะติดอยู่ในภวังค์นี้ เราแนะนำนะ อย่าให้ไฟดับหมด ไม่งั้นคุณจะไม่รอด แล้วพอผมอ่านเสร็จ นี่มันเรื่องไร้สาระอะไรเนี่ย เฮ้ย โรงเรียนนี้จะมีผีได้ไงวะ และผมก็ได้ยินเสียงเดิน เดี๋ยวก่อนนะ นั่นมันเสียงอะไรกันอะ เฮ้ย ใครมาวะ ผมทำการรีบไปแอบตามโต๊ะอาจารย์ โต๊ะอาจารย์ครับ ผมก็รีบไปแอบตรงโต๊ะอาจารย์ และก็มีเสียงเดินเข้ามา เอาไปไหนแล้ววะ เฮ้ย นั่นไง จริงด้วย แอบก่อน มันจะไม่เห็นเราใช่ไหม มันก็หารวบห้องเลย สุดท้ายมันก็ไป เย้รอดแล้ว ผมนั้นก็ทำการมาเปิดล็อกเกอร์ครับ แล้วก็หยิบสมุด โอเค รีบไปก่อนดีกว่า แล้วพอผมออกไป อ้าว เฮ้ย ทำไมกลับมาที่เดิมอ่ะ หรือว่าเราออกไม่ได้จริงๆวะ อะไรวะเนี่ย แต่ เรานั้นจะต้องทำมันให้ได้ โอ้ย แล้วจะคานทำไม ผมก็คิดว่าเราจะต้องทำตามกฎแล้วแหละ ถ้าเราไม่ทำเราก็น่าจะไม่รอด และผมนั้นเนี่ย ก็ค่อยๆเดินไป ตาม เขาบอกว่ากฎมีกฎหนึ่งบอกว่าผมลืมอ่านนะ ตอนนั้นเนี่ย มันบอกว่า ไม่ต้องทำเรียง quest ก็ได้ ผมว่าก็ดีนะ ผมก็คิดว่าห้องเนี้ยใกล้ที่สุดแล้ว ไปนี่ก่อนดีกว่า เฮ้ย เอ้า ไปไหนแล้ว ช่างมันก่อน เอ้า ทำไมมันเขียนว่า school time อยู่แล้ววะ นั้นไปเลยแล้วกัน ผมก็ทำการออกมาจากห้องครับ และผมนั้นเนี่ย ก็ทำการ ที่จะไปห้องนี้ครับ ก็คือ สระว่ายน้ำนั่นเองหรือยิม ผมทำการค่อยๆปีนไปครับ แล้วผมก็ว่ายน้ำ ผมไม่ค่อยว่ายน้ำไปครับ ผมก็รู้สึกมีใครตามมา ผมก็พยายามหันไปแล้วนะ เฮ้ยเฮ้ยรอแล้ว yes ต่อไปน่าจะเป็นโรงละครแล้วนะ เออ นั่งตรงนี้แน่เลยใช่ปะตามกฎ โอเค นั่ง และเราขอดูดีว่ามีโค้กอยู่ในกระเป๋าไหม เฮ้ย มาได้ไงอ่ะ เดี๋ยวก่อนนะ โค้กมาได้ไงก่อน อะไรวะเนี่ย นี่มันเรื่องอะไรกัน เราโค้กมาตอนไหน เราก็ไม่กินโค้กกันนะ เออ ต้องรอคนมาใช่ไหมเนี่ย อ่า ต้องรอมาเหรอเนี่ย โอเค ผมก็นั่งรออยู่สักพักหนึ่ง และไม่นาน ผมก็เห็นใครเดินมาก็ไม่รู้ โอเค น่าจะเป็นคนเอาโค้กอะนะ ผมทำการเอาโค้กให้เขาทันทีครับ และเขานั้นก็เดินไป เย่รอดแล้ว โอเค ไหนๆกฎข้อนี้ก็ผ่านไม่ได้แล้วนะ รีบไปก่อนดีกว่า ต่อไปก็น่าจะอันนี้ โอเค ผมว่าจะต้องนอนตรงนี้แล้วนะ ไปไปรีบไปก่อน ขึ้นบนเตียงเดี๋ยววะ ชึบ โอเค แล้วผมก็ค่อยๆนอนครับ เดี๋ยวก่อนนะ เฮ้ย โอเค นอนก่อน ครึ่งชั่วโมงต่อมา ตั้ง ตั้ง เฮ้ย เสียงระฆังสองครั้งแล้วนี่ รีบไปแล้ว ไปเร็ว รีบไป รีบไปดีกว่า ต่อมาก็ตรงนี้ครับ ห้องนี้เหรอ โอเค รีบมาทำก่อนดีกว่า รหัสอยู่ไหนวะเนี่ย ผมแก้ไปอยู่สักพักหนึ่งก็ออกมาได้แล้ว โอเค ไปดีกว่า เราเหลืออะไรอีกวะ เราเหลือขายของนี่ โอเค รีบไปกันดีกว่า รีบขายของกันดีกว่า ผมก็ขายของครับ จนกว่าจะหมด แต่ผมก็ลืมอ่านไปว่าดูอ่านสิว่าต้องได้กี่ออเดอร์ ฮะ สองออเดอร์เองเหรอ โอเค พอได้ ต้องมีคนมาซื้อสองครั้งใช่ไหม เออ รอแป๊บนึงนะ ผมนั้นก็รอคนมาซื้อครับ จนสักพักหนึ่งก็มีคนมาซื้อแล้วครับ เฮ้ย คนแรกมาแล้ว เขานั้นเนี่ย ก็มาซื้อพิซซ่าครับ โอเค ไปละคนแรก แต่คนที่สองอะสิ เฮ้ย ตัวอะไรวะ เขาเนี่ยมาซื้อน้ำครับ และเขาก็เดินออกไป อ้าว กระโดดลงไปด้วย เฮ้ย อะไรวะเนี่ย ผมก็ทำการรีบไปดูครับ มันไปยัง เฮ้ย นี่มันผีของจริงแล้วนี่ ไปไหนวะเนี่ย และผมก็เห็นไฟดับอะไรวะเนี่ย พอผมออกมา เฮ้ย ดับไปแล้ว อะไรวะ ที่นี่ แล้วผมก็เห็นห้องวาดรูปครับ ช่างมันก่อนแล้วกัน รีบลงไปก่อนดีกว่า <coughs> เราเหลืออะไรบ้างวะ หรือว่า ผมน่าจะไม่ค่อยมีแล้วนะให้เล่น เดี๋ยวก่อนนะ เราเหลืออะไรวะเนี่ย อ๋อ สนามยิม ยิม ยิมอยู่ไหนวะ แล้วผมก็เจอยิมแล้วครับ โอเค เออ โอเค รีบกระโดดไปก่อนดีกว่าปึ๊บ ผมก็ต้องไปขึ้นบนนั้นนะ ถ้าผมขึ้นบนนั้นแล้ว ผมก็ต้องอยู่บนนั้นอย่างเดียว มา จิบ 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 yes ได้แล้ว ไป ผมก็รีบออกมาเลยครับ ค่อยๆเดินเลาะไปอะนะ โอเค ผมไม่ค่อยเดินไปครับ โอเค ไปแล้ว ไปรีบไปดีกว่า เออ อยู่ไหนวะเนี่ย ของกระเป๋าเนี่ย โอเค ปิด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  เฮ้ย ไฟดับ โอ้ย ไม่อยู่แล้วโรงเรียนนี้ เดี๋ยวก่อนนะ เฮ้ย อะไรอะ เอ้า ไปไหนแล้ว ผมก็ไม่รู้จะทำไงแล้ว ผมก็เริ่มการกลับบ้านดีรออะไร เฮ้ย ผมมาทำการขี่สเก็ตกลับบ้านไปเลยครับ ผมคิดว่าผมจะพักสักคืนหนึ่ง เพราะพรุ่งนี้เนี่ยผมน่าจะมาโรงเรียนไม่ไหวแล้ว เป็นไงบ้างครับสำหรับเรื่องราวสุดหลอนนะครับ กับ กฎในการออกจากโรงเรียนหลัง สิบแปดนาฬิกานะครับ โอเค ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับ กด subscribe กันด้วยสำหรับวันนี้บายนะครับเจอคลิปหน้าบาย อย่าให้ทำกดอะไรนะครับ คอมเมนต์ ใครคอมเมนต์เป็นคนแรกได้คนนั้นนะครับ โอเค คนที่ได้คอมเมนต์จากผมนะว่า คุณคือผู้โชคดีเนี่ย ก็คือ กฎต่อไปผมจะเอากฎที่คนคอมเมนต์อันนั้นเนี่ยมาใส่นะครับ ในในเรื่องนี้เลย โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดแชร์ กด subscribe กันด้วยสำหรับวันนี้บายนะครับ เจอกันคลิปหน้า บาย อย่าลืมติดตามกดได้นะ